ตอนที่ 3641 ฆาตกร ผู้คุมกันสองคนมองเจ้านายของตน พอเห็นเขาพยักหน้าน้อยๆจึงค่อยนำทางทั้งสองยังไปยังพงหญ้าข้างหลังเรือน ตอนไปถึงที่นั่นก็กล่าวว่าที่นี่แหละ เมื่อคืนเขามาปลดทุกข์ที่นี่ จากนั้นอาจตกลงไปในช่องเขาข้างล่างโดยไม่ทันระวัง กูโม่เดินไปข้างหน้า ข้ามพงหญ้ามาถึงข้างๆช่องเขาพอสังเกตดูให้ดีแล้ว พงหญ้ารอบข้างถูกเหยียบให้เห็นเป็นรอยเท้า พอพิสูจน์ได้ว่าคนคนนั้นมาที่นี่เมื่อคืนจริงๆ เมื่อมองลงไปในช่องเขาข้างล่างเมื่อเห็นว่าท่ามกลางหินมากมายมีรอยเลือดที่แห้งไปแล้วกองหนึ่งและในรอยเลือดนั้นปรากฏสิ่งของมีคมบางอย่าง ไปขุดของที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา ระวังอย่าทำหักเวยเฟิงพูดกับผู้คุมกันสองคนที่อยู่ข้างๆ ผู้คุมกันสองคนตอบรับเสียงหนึ่งก่อนจะกระโจนไปข้างหน้า พวกเขาพบบางอย่างและขุดมันออกจากพื้นดินอย่างระมัดระวัง ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเริ่มขุดหนังศีรษะพวกเขาก็ชาวาบ ร้องเสียงต่ำและถอยหลังไปหนึ่งก้าวทันทีอาเกิดอะไรขึ้นชายวัยกลางคนมุ่นคิ้วถามกระดูกบุรุษสองคนกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ แม้พวกเขาจะเคยฆ่าคนมาก่อน แต่การขุดกระดูกคนเช่นนี้กลับเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกย่อมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขนลุกอยู่บ้าง ไม่ใช่กระดูกแล้วพวกเจ้าคิดว่าเป็นอะไรเว่ยเฟิงมองพวกเขาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มจากนั้นพูดกับชายวัยกลางคนว่านายหญิงข้าบอกว่าในกายของบุตรีเจ้ามีปราณหยินกลุ่มหนึ่งน่าจะเป็นเพราะถูกวิญญาณร้ายดูดกินเลือดลมบริสุทธิ์พวกเรามองจากมุมนี้ก่อนหากไม่เหนือความคาดหมายกระดูกนี้น่าจะเป็นวิญญาณร้ายที่ดูดกินเลือดลมหยินของบุตรีเจ้าชายวัยกลางคนมีสีหน้าซีดขาวถามว่าหากเป็นเช่นนั้นพวกเราขุดกระดูกออกมาแล้วจะทำอย่างไรได้วิญญาณร้ายตนนั้นคงหนีไปที่อื่นตั้งนานแล้วพวกเจ้าขุดออกมาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรก็จริงแต่ไม่ใช่กับพวกข้าเว่ยเฟิงหัวเราะฮือๆขุดกระดูกออกมาแล้วนำไปข้างหน้าถึงเวลาย่อมมีวิธีทำให้วิญญาณร้ายมาปรากฏตัวเองเห็นดังนั้นแล้วชายวัยกลางคนกล่าวกับผู้คุมกันสองคนทันทีรีบขุดกระดูกออกมาให้หมดทางนี้กำลังวุ่นวายส่วนทางนั้นเฟิงจิวที่นั่งอยู่ในเรือนกำลังกินผลไม้วิญญาณพลางอ่านตำราอย่างสบายใจไปชิงเฉิงกับชินซินสองคนไปเตรียมอาหารสำหรับมื้อกลางวันโดยอีบอกว่าจะไปดูว่าในป่าใกล้ๆมีของป่าอะไรบ้างสำหรับเป็นอาหารข้างเคียงในมื้อกลางวันผ่านไปไม่นานเว่ยเฟิงกับกูโม่ก็กลับมาเขาเข้ามาในเรือนก่อนคารวะเฟิงจิวทันทีนายหญิงเป็นเช่นที่นายหญิงกล่าวไว้เป็นฝีมือของวิญญาณร้ายตอนนี้เจอกระดูกแล้วพวกเจ้าไปจัดการเถอะไม่ต้องบอกข้าแล้วเฟิงจิวกล่าวสายตายังคงจดจ้องตำราในมือพลางกล่าวว่ากลับมากินข้าวกลางวันด้วยหลัวอีเพิ่มอาหารแล้วฟังแล้วสองคนก็ยิ้มก่อนจะตอบรับเสียงหนึ่งขอรับพอมีธุระติดตัวพวกเฟิงจิวที่เดิมคิดจะจากไปวันนี้จึงพักอยู่ที่นี่อีกคืนหนึ่งอย่างไรเสียหากฆาตกรเป็นคนก็ยังดีจัดการง่ายได้แต่กลับเป็นวิญญาณร้ายเช่นนั้นก็มีแต่รอให้ถึงเวลากลางคืนถึงค่อยลงมือแล้วเมื่อสั่งคนในบังคับบัญชาแล้วเฟิงจิวก็ไม่ยุ่งเรื่องนี้อีกเพราะด้วยระดับพลังของพวกเขาในตอนนี้จัดการเรื่องเล็กน้อยพันนี้ย่อมง่ายได้นัก ครั้นตกเย็นทุกคนในหมู่บ้านล้วนเข้าเรือนไม่ออกมาตามคำสั่ง ส่วนคนตระกูลปี้เหล่านั้นนอกจากสตรีวัยกลางคนแล้ว คนอื่นล้วนมารวมอยู่ที่ลานกันหมด ตอนที่ 3642 บดกระดูกโปรยเถ้าบนพื้น กระดูกถูกวางไว้กลางค่ายกล เว่ยเฟิงกับกูโม่สองคนยืนอยู่ข้างค่ายกล ตรงหน้าประตูเรือนที่อยู่ไม่ไกล พวกตูฟานกึ่งนั่งกึ่งยืน คอยมองอย่างสบายใจราวกับกำลังชมละครเล่นอย่างไรอย่างนั้น ในเรือนของเฟิงจิวเลิงซวงและเลิงวาเฝ้าอยู่ข้างนอกเรือน ส่วนเฟิงจิวที่อยู่ในเรือนเข้าไปนั่งขัดสมาธิฝึกบำเพ็ญอยู่ในห้วงมิติ ไม่ได้สนใจเรื่องราวภายนอก ตอนท้องฟ้าค่อยๆมืดลงและเว่ยเฟิงกระตุ้นค่ายกลนั้น เห็นเพียงรอบข้างเกิดลมคลั่ง ลมเย็นจู่โจมเข้ามาส่งเสียงโหมๆผู้คุมกันเหล่านั้นรวมไปถึงคนตระกูลปี้ล้วนรู้สึกได้อย่างชัดเจนกลิ่นอายกลางอากาศเปลี่ยนเป็นหนาวเยือกในพริบตาเดียว สะท้านไปถึงกระดูกทำให้พวกเขาตัวสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ รอบค่ายกลนั้นนอกจากเว่ยเฟิงและกูโม่แล้ว ก็ไม่มีใครอื่นอีก ต่อให้เป็นคนตระกูลปีก็อยู่ห่างจากค่ายกลประมาณ10 มี พร้อมกับปานพลังวิญญาณที่พุ่งพล่านเหนือค่ายกล กระดูกบนพื้นก็ลอยขึ้นเหนือค่ายกลนั้นเช่นกัน กลางป่าเขาที่อยู่ในรัศมีประมาณ100 มี วิญญาณร้ายที่เร่ร่อนไปทั่วตนนั้นร้องอย่างน่าเวทนาเสียงหนึ่ง เสียงกรีดร้องแหลมสูงทะลุกลางอากาศ มันรู้สึกเพียงว่าไม่อาจควบคุมตนเองได้ ราวกับถูกย่างสดอยู่กลางกองไฟก็ไม่ปาน ความเจ็บปวดแสนสาหัสส่งไปถึงส่วนลึกของจิตวิญญาณ เงาร่างของมันเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เหมือนกับถูกอะไรบางอย่างเรียกขาน มันพยายามกอดต้นไม้ด้วยความหวาดกลัวทันใดนั้น ก็ถูกแรงมหาศาลลากกลับไปอาก ขากรรไกรของโครงกระดูกที่ลอยอยู่กลางอากาศเคลื่อนไหว เสียงกรีดร้องดังออกมาจากขากรรไกรนั้นทำให้ผู้คุ้มกันเหล่านั้น ต่างตกใจกลัวจนเบิกตากว้าง ชายวัยกลางคนกำหมัดแน่นสายตาจับจ้องกระดูกโครงนั้น นี่คือฆาตกรที่สังหารบุตรีเขา ปล่อยข้า ปล่อยข้า พวกเจ้าเป็นใคร เหตุใด ต้องยืมกระดูกเรียกวิญญาณเพื่อจับข้า เสียงดุร้ายกระหายเลือดดังมาทันใด โครงกระดูกนั้นขยับเคลื่อนอ้าปากเหวี่ยงกรงเล็บไม่ต่างจากสัตว์ป่า ต้องการจู่โจมเว่ยเฟิงและกูโม่สองคน เพียงแต่วิญญาณถูกขังอยู่ในโครงกระดูก อยากหนีก็หนีไม่พ้น ยิ่งไม่ต้องพูดว่าจะจู่โจมพวกเขาได้เลย เว่ยเฟิงและกูโม่สบตากันจากนั้นถอนสายตา แล้วมองไปยังชายวัยกลางคนที่อยู่ไม่ไกล ให้พวกข้าลงมือเลย หรือเจ้าจะลงมือด้วยตนเอง ฟังแล้วชายวัยกลางคนก้าวไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้น ประสานมือให้กับทั้งสองคน ขอบคุณคุณชายทั้งสองมาก ขอให้ข้าได้ลงมือด้วยตนเองเถอะ ข้าอยากบดกระดูกโปยเถ้ามันให้มันได้ไม่ผุดได้เกิดอีก เห็นดังนั้นแล้วเว่ยเฟิงกับกูมู่สองคนจึงถอยไปอยู่ข้างๆ ให้เขาไปจัดการด้วยตนเอง แค่วิญญาณรายตนหนึ่งบัดนี้ถูกค่ายกลกักขังไว้ อยากหนีย่อมเป็นไปไม่ได้ ยี่เอ๋อไป นำค้อนเหล็กมาชายวัยกลางคนสั่งเสียงขรึม สถานที่อย่างหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ของอย่างอื่นล้วนไม่มี แต่ค้อนเหล็กกลับเป็นสิ่งที่มีอยู่แทบทุกครัวเรือน อย่างไรเสียก็มีไว้ใช้ทำโต๊ะเก้าอี้อะไรทำนองนั้นล้วนเป็นงานเล็กน้อยที่พวกชาวบ้านสามารถทำได้ด้วยตนเอง ชายหนุ่มคนนั้นตอบรับเสียงหนึ่งเดินเข้าไปในเรือน ไม่นานนักก็หยิบค้อนเหล็กออกมาอันหนึ่ง เจ้าจะทำอะไร เจ้าจะทำอะไร เห็นค้อนเหล็กอันนั้นแล้วโครงกระดูกที่ถูกพันธนาการไม่อาจหนีไปได้อยู่กลางอากาศดิ้นพล่าน วิญญาณพยายามหนีออกจากการกักขัง แต่ไม่ว่ามันจะดิ้นรนอย่างไร ก็ยังคงถูกค่ายกลตรึงไว้ไม่มีทางหลุดพ้นทำอะไร ฮ่าฮ่าเจ้าฆ่าบุตรีข้าทำให้นางตายอย่างน่าอนาถปานนั้นข้ายอมต้องบดกระดูกโปยเถ้าเจ้า ให้เจ้าไม่ได้ผุดได้เกิดชายวัยกลางคนกล่าวพลางยื่นมือไปดึงโครงกระดูกที่ลอยอยู่แล้วเหวี่ยงลงพื้น ก่อนที่ค้อนเหล็กจะฟาดลงมาพร้อมแรงมหาศาล